หนูไม่ได้ใส่ใจคำพูดคนอื่น ไม่เคยมีใคร ดึงหนูออกไปจากเขาได้ ถ้าเขาไม่ถีบหนูออกมา ฟังคำนี้ไว้เลยนะคะ และนี่จะเป็นครั้งสุดท้าย ครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายที่หนูจะพูดนะคะ ต่อจากนี้หนูไลฟ์ขายของหนูทำอะไรรบกวน ไม่กล่าวถึงไม่พูดถึงบุคคลอื่น ถ้าไม่อยากติดตามหนู ไปกดเลิกติดตามหนูที่หน้าช่อง โอเคไหมคะ คลิปอะไรต่างๆ นานาที่หนูลง หนูจะลบให้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งถามหนู ไม่ต้องมานั่งอะไรกับหนู หนูรับคำถามพวกเนี้ยมาตั้งแต่วันที่ 31 หนูรับมาตั้งแต่วันนั้นแล้ว หนูตอบแชทหนูไม่ไหวแล้ว หนูกะจะไม่พูดแล้ว แต่หนูไม่ได้พูดเหตุผลอะไรใด ๆ นะ หนูอยากให้ทุกคนนะเคารพการตัดสินใจของหนู เพราะที่ผ่านมาหนูกล้าพูดเลยว่าหนูอยู่ด้วยความรักแบบ 100% ถ้า 100% หนูให้ 300 นะคะ แต่ณวันเนี้ยหนูอะขออนุญาตกลับมาอยู่เป็นคนบ้านๆธรรมดาคนนึง เพราะว่าหนูมาเป็นคนท้อง หนูมาเป็นคนป่วย